ชิคเก้นสมูทตี้โปรตีน เป็นโปรตีนที่ได้จากอกไก่และไข่ขาวปั่น ไม่ผสมนม เนื่องจากสมัยนี้การดูแลตัวเองเป็นที่นิยมมาก ตัวอกไก่รับประทานง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ในการกินเวย์ อกไก่ปั่นเป็นแหล่งโปรตีนสูงแต่พลังงานต่ำ โปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมอวัยวะส่วนที่สึกหรอในร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ตอบโจทย์สำหรับคนออกกำลังกายหรือคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ กลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือคนรุ่นใหม่ในช่วง 15-40 ปี ซึ่งเป็นวัยที่ให้ความสำคัญต่อสุขภาพเป็นค่อนข้างมาก FAB สินค้าของเราเป็นอย่างไรบ้าง F ผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งแบบขวดชงสดและแบบขวดที่นำกลับบ้านมีขนาด 350 มิลลิกรัม และแบบเจลลี่เวย์โปรตีนสำหรับคนที่ไม่ต้องการดื่ม เจลลี่ของเรามีขนาด 15 กรัมต่อซอง A เรามีอกไก่และไข่ขาวเป็นส่วนผสมหลัก อีกทั้งหลายรสชาติ มีความหวานจากไซรัปหญ้าหวานที่มีน้ำตาล 0% B ประโยชน์ที่ได้รับจากโปรตีนที่ครบถ้วน และช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งช่วยให้อิ่มได้นานขึ้น มีไขมัน 0% และมีโปรตีนสูงถึง 80% อีกด้วย โดยสินค้าของเรามีการจำหน่ายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ร้านค้าออนไลน์เราจะขายผ่าน Facebook TikTok สามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลา และเรามีการให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานที่เหมาะสมของแต่ละคนด้วยนะคะ ร้านค้าออฟไลน์หรือหน้าร้าน จะทำเป็นบาร์ชงสดสำหรับลูกค้าที่ต้องการรับประทานที่ร้าน สถานที่ตั้งร้านของเราอยู่ที่ศูนย์เดอะมอลล์โคราช เลขที่ 1242/2 ชั้น 3 ติดกับฟิตเนสเฟิร์สเดอะมอลล์ ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ 30000